สวัสดีครับทุกคนแซมมาแนะนำสี่ประตู โฟร์วิล ราคาถูกๆกันบ้างนะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ Toyota Revo สี่ประตู Prerunner เกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับ คันนี้เลย สี่คูณสี่ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม หน้าก่อนที่จะเป็นตัว Minor Change นะครับ จะเป็นกระจังหน้าสีโครเมียมแบบนี้นะครับผม เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพัน เท่านั้นนะครับ คันนี้แซมเปิดราคาก่อนเลยครับ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะ นี่จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ ก่อน Minor Change เป็นแบบนี้นะครับ เลขไมล์น้อย เกียร์ออโต้ โฟร์วิล ด้วยเครื่องยนต์ สองพันแปด นะ วิ่งเข้าไร่เข้าสวนไปเที่ยวทริปนี่สบายเลยนะครับ เป็นรถสีส้มนะครับ ลงเล่มให้เรียบร้อยเป็นสีส้มนะครับ ลงเล่มแล้วนะครับ ลงเล่มเป็นสีส้มนะ เป็นแบบ สี่ประตูแคลรี่บอยทรงเก๋งนะ เสมอเก๋งนะครับ จดลงเล่มให้แล้วเช่นกันนะ มาดูห้องเครื่องกันก่อนเลยนะครับผม สองพันแปดร้อย ซีซี ครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะครับผม นี่ ข้างในเนี่ยจะเป็นสีขาวนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าสีที่ตัวรถเนี่ยสีส้มลงเล่มให้ทั้งหมดแล้วนะครับ นี่รถเดิมๆเป็นสีขาวนะ อันนี้คือไม่ใช่สติกเกอร์นะครับ เป็นสีเลยนะครับ ลูกค้าถ้ารับสีส้มได้ก็แนะนำคันนี้เลยนะครับ เป็น โฟร์วิล ราคาไม่แพง หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน นะครับ นี่กระโปรงกระโปรงเป็นสีทั้งหมดเลยนะครับ กระโปรงหน้าเดิมๆ ท้ายเดิมๆดูละนะ นี่เดิมๆนะครับผม นี่ดูซับในห้องเครื่องเป็นสีดำอ่าไม่ใช่ครับ สีขาว นี่ อันนี้คือยังไม่ทำความสะอาดนะครับ นี่ นี่นะครับ แผ่นเพจ สติกเกอร์มอกนะ โครงสร้างตัวถังนี่ก็เป็นสีขาวนะครับผม เนี่ยตัว L ก็เป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ สติกเกอร์หม้อน้ำก็อยู่นะครับ ตัว R นะครับ สีขาวอ่ะ อาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับผม นี่ครับ สีขาวนะ ดูแก้ม เนี่ย เนี่ยครับ น็อตเนิบแก้มก็เป็นสีส้มทั้งหมดนะครับผม ก็จะมีตำหนิในส่วนของกันชนด้านหน้านะ ที่อาจจะไปเบียดมานิดหน่อยเนี่ย ตรงนี้เราแก้ไขให้นะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับผม ขออนุญาตปิดฝากระโปรงหน้านิดนึงนะ นี่ ยกสูง สี่ ประตู โฟร์วิล นะครับ หายากนะครับ ราคานี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะครับผม ภายในเป็นเบาะหนังนะ สีออกนี่ครับ สีมันออกสีน้ำตาลนะครับผมเนี่ย สีน้ำตาลเนี่ยครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่ ปีสิบเจ็ดผ้าหลังคาได้สภาพนี้ก็กิบกิบนะครับดู สะอาดอยู่ไม่มีกลิ่นบุหรี่นะหอมๆนะครับผม นี่นะครับผม ถุงลมนิรภัยหกลูกนะครับนะครับสำหรับตัวนี้ หน้าจอวิทยุเป็นแบบในส่วนของระบบสัมผัสนะ แอร์เป็นออโต้ด้วยที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้แล้วก็เป็นขับสี่นี่นะครับขับสี่ ถุงลมหกลูกพร้อมกับตัว tweeter คู่หน้า นี่ครับปีสิบเจ็ดเป็นแบบจดมีหลังคาเรียบร้อยแล้วนะหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแรงม้า สองพันแปดร้อย ซีซี สิบเจ็ดแท้แน่นอนนะครับผมตัวนี้ ข้างหลัง ก็เบาะเบอะยังไม่ยุบเลยนะครับผม มีแอร์สำหรับ ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะ ให้ดูชัดๆอีกทีผ้าหลังคานะ สวยงามอยู่ ก็นี่ครับหลังคาตัว Carry Boy เนี่ยก็จะมีส่วนของตัวเหล็กเหลือกข้างบนด้วย ถ้าจะให้แซมแกะออกก็บอกนะครับแต่ว่าสติกเกอร์ตรงนี้แซมแกะออกให้แน่นอนลอกออกให้นะครับด้านล่าง นะครับ ลองดูในส่วนของตัว แชสซีที่ซุ้มล้อหน่อยอ่าอาจจะมันมืดๆนิดนึงนะครับ นะครับ ด้านท้ายกันนิดนึง ตัว ภายใน Carry Boy นะครับก็จะมีเหมือนกับกล่องเก็บของกล่องอเนกประสงค์ติดรถไปให้ด้วยนะ นี่ ผ้าหลังคา Carry Boy ถือว่ายังสวยอยู่นะครับ มีรอยนิดหน่อย นะครับผม ลองมุดดูช่วงแหนบเหนิบหน่อยครับนี่ไม่ได้เป็นสนิมนะครับแหนบเหนิบโอ้สวยงามอยู่ นะครับถือว่าสวยเลย รถเจ็ดปี นะครับ ช่วงล่างสะอาดอยู่เลยนะครับรถเจ็ดปี นี่ยางดันลอปนะครับผมตัวนี้ยางดันลอป นะครับ ยางปีสองพันยี่สิบสัปดาห์ที่สี่สิบนะครับ ยางปีสองพันยี่สิบแต่ว่าดอกยางก็ถือว่ายังลึกอยู่นะครับยังใช้ได้อยู่นะ นี่ ครับ ถือว่ายังสวยอยู่นะครับใครหาสี่ประตูราคา หกแสน นิดๆเนี่ยแนะนำคันนี้นะครับปีสิบเจ็ดด้วย นะครับปีสองพันสิบเจ็ดนะครับ นี่ นี่ครับฝั่งคนขับได้เป็นเบาะไฟฟ้านะครับ อ่าดูน็อตด้านข้างเนี่ย ก็เป็นสีส้มแต่ว่าในส่วนของตัวแผ่นเม็ดอาร์คเนี่ย เขาจะเป็นสีขาวนะครับจะเป็นแบบนี้ ลองดูอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นเหมือนกันนะครับ ในเล่มลงเป็นสีส้มแล้วนะนี่ นะครับเนี่ยจะเป็นสีขาว ทั้งหมด เลขไมล์หกหมื่นหนึ่งเท่านั้นนะครับผม เดี๋ยวทำปิดนี่ก่อน อ่ะ ดูเลขไมล์กันอีกครั้งหนึ่ง นี่ครับ เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ด กิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับ พวงมาลัยก็ยังดูดีอยู่นะครับ ตัว cruise control นะครับ วิ่งทางไกลลดความเมื่อยล้านะครับผม Push Start ไฟหน้าเป็นแบบออโต้ด้วยนะครับผม เบาะนิดเดียว มีรอยนิดเดียวนะครับผม ยับนิดเดียว แล้วก็มีรอยถลอกนิดหน่อยนะ นี่ โฟร์วิล นะครับ นี่กุญแจ นี่ครับ รีโมทเลยนะครับผม ก็ขออนุญาตแนะนำนะครับ คันนี้ หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน รถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ สองจุดแปด โฟร์วิล ยกสูง พร้อมหลังคาตัว Carry Boy นะครับ รถเพิ่งกลับมาจากแสมขาวนะ ใครจะมาดูรถคันนี้ รถจอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์นะครับผม ปี สิบเจ็ด เลขไมล์ หกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อย นะครับ ราคา สี่ อ่า หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เงินสดก็เอาราคานี้ไปเลยนะครับ ฟรีค่าโอนให้ด้วยนะครับ รับประกันเครื่องยนต์กับเกียร์ให้อีก หนึ่ง ปี สองหมื่น กิโลเมตรนะครับผม ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับผม โอเคครับ คลิปนี้ไปแล้วนะ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ไว้ด้วยนะครับผม ไปแล้ว สวัสดีครับ